ไม่มีใครหรอกนะครับเนาะมีกระจิตกระใจที่จะไปเปิดรับบริจาคนะ ทั้งที่ตุ๊กตาตัวเองไม่เห็นในนิทานเรื่องนี้ไม่รู้เป็นใครนะ นะครับ ไม่มีกระจิตกระใจหรอก ที่จะไปเปิดรับบริจาค คนนะ เขาจะมองแบบนี้นะ ความคิดของผม เขาจะมองว่า เป็นการวางแผน เป็นการนั่นการนี่ โอ้อีนี่นะมันคิดไว้ล่วงหน้าเลยเนาะตุ๊กตามันเทียนี่ มันเป็นแผนการของมันบ่ก็จะได้ หรือแบบนี้จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ก็จะว่าแบบนี้นะ เขาเอะใจแล้วก็ออกมาพูดนะมันความคิดของคนมันต่าง ๆ นานานะมันหลายคนหลายความคิด ว่ามันเฮ็ดย้อนว่ามันจะเปิดรับบริจาคบ่เนาะมันคือคิดได้วะ เรื่องการขอทานการขอเงินในนิทานเรื่องนี้นะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ <laughs> เขาสิคิดว่าคือกูเว้านี่แหละ นะ เขาจะคิดคือกูเว้านี่ละหลายคนกันต้องคิดคือกูนี่ละไป นะครับกูก็ยังตึบเลยมึงคิดได้จะไดมึงเอาสมองส่วนใดมาคิด เรื่องการเปิดรับบริจาคนี่นะ งงเลยครับพี่น้อง เขาไปคิดเอาเรื่องเงินมาเป็นที่ตั้งวะ คือบ่ได้คิดว่าโอ้กูอยากเห็นตุ๊กตากูเด้เฮ็ดจั่งใดตุ๊กตากูสิเห็น คนเฮาน่ะมันบ่มีอารมณ์ในเรื่องนั้นหรอก แม่นพี่มิตรคือการวางแผนไว้ล่วงหน้าเข้าใจไหม หลายคนเขาจะมองแบบนั้นพี่มิตรเข้าใจไหม เอาดันๆ700ไลค์เลย60ไลค์
บัดที่นี่ผัดมาถามว่า <coughs> ทางนี้เป็นว่าทางพ่อพระเอกเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าคันอันตุ๊กตาตุยก็สิโด่งสิดังว่าซั่นเด้เอ้า
เนาะก็เป็นความเว้า
ก็คือบ่เปรียบเทียบแน่ว่า
ก็เป็นความเว้าของบักไหลอันนั้นก็บักไหลเป็นผู้เว้าอยากเด่นอยากดัง
เออ เออ
เพราะอะไร อยากเด่นอยากดัง
อยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวย
อยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวยแบบนี้คือการวางแผนโอ้ มันคนละเรื่องเลย
ไผสิฮู้อนาคตว่าเจ้าของสิดัง
กูคิดว่าอีหยวกเนี่ยมันคือการวางแผนจริงหรือเปล่า
อืม
คิดไว้อันที่ไปเปิดรับบริจาคหาที่แตกบ่จ้ะ
คนวางแผนมันเป็นไผกันแน่เอา
อันเป็นคนวางแผนเป็นใครกันแน่บัดนี้
เขานี่ฮู้เขาได้แน่ๆเพราะว่า
ได้แน่ๆได้แน่นอนคือเงิน
ได้แน่นอนแต่ว่าพ่อพระเอกนี่ไผสิคำนวณได้ไผสิเดาได้ว่าสิดัง
บ่สิดัง
อืม
มันบ่คิดบ่ได้ดอก
อืม
นะครับเนาะ มันคิดไม่ได้หรอกว่าจะดัง นะครับมันเป็นแบบนั้นอันนี้บักไหลเป็นผู้เว้าก่อน นะครับอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีนะ อะไรนะไปทำของไปทำคุณไสยไปทำนั่นทำนี่อยาก
อืม
ไปเล่นการพนันอยากเล่นไฮโล
ทำไสยศาสตร์
นะให้ อยากได้ของดีเอาไปเล่นไฮลงไฮโลบ่ได้บาดนี้ครับ
มันบ่ฮู้บ่ว่า
โอ้ย อันนี้ก็บ่ทั่วทีปทั่วแดนนี่
บ่ฮู้บ่ว่าทางนั้นก็เล่นคือกัน
นั่นน่ะก็เล่นคือกันบาดนี้ อ้าว เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ อีห่าไปให้เขย่าบ่
มันเป็นแม่ เป็นแม่
อันนี้ละ อันนี้ก็เว้าบ่อยู่กับร่องกับรอย ไปอยู่ฝั่งนั้นก็เว้าทางฝั่งนั้นดี มาอยู่พี้ก็ว่าฝั่งนั้นดี อ้าว หนักเข้าไปอีก อันนี้ล่ะก็ยังบ่เชื่อมัน <laughs> มันเป็นจั่งซี้ล่ะนะครับ เออ มันเป็นแบบนั้นเหรอ อันนี้คือเหมือนการวางแผนได้พี่มิตรเด้ ในนิทานเรื่องนี้เหมือนการวางแผน มันก็คือวางแผนตั๊ว เตี้ยเราเปิดรับบริจาคโลด บ่สิไปคิดได้ ไปสิไปคิดพ้อ เออ ชาวนาหมาเต่าของเฮาบ่ได้คิดบ่พ้อดอกนะครับ จักเปิดรับบริจาคจั่งใด จักเฮ็ดจั่งใด มันก็บ่มีผู้เฮ็ดพร้อมนะ <coughs> บ่ <laughs> มีการวางแผนการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวพุ้นนะ <laughs> จักแล้วว่ามาปล่อยมาด่ากัน แล้วว่าอะไรทีนี้ ว่าบักไหลไปยืมเงิน ยืมเงินบัดนี้ เอาไป มันไปยืมเงิน มันก็เอาของไปจำละวะ มันก็มีทั้งกล้องทั้งขากล้องไปจำนำใช่ไหมล่ะ บ่ได้ยืมปากเปล่าแม่นบ่
ว่าเขาสิเอาไปคืนแบบบ่เอา
บ่ เขาจะเอาเงินไปคืนบ่เอา เอา มันก็ขวางคนนั้นตัวอีห่านี่
บ่เอาได้
จะเอาเงินไปคืนน่ะ ไปแล้วเอากล้องน่ะบ่ เอา มันสิมาว่าหาที่แตกติซะ
ว่าบ่เอา มื้อนั้นน่ะ ว่ายายน่ะหอบเงินไป ว่าสิเอาไปใช้หนี้ให้นี่ล่ะ
บ่
เออ แล้วว่าบ่เอา
บ่เอา
น้าตุ้ยน่ะเป็นคนพูด
บ่ หอบเงิน 40,000 น่ะไปไถ่คืน โอ้ บ่เอาบัดนี้
บ่เอา อยากให้มันเป็นหนี้
โอ้ ตายแล้ว เป็นการจะให้มันเป็นหนี้ จะใช้งานมันแบบนั้นบ่ หรือยังไง
จักไปข้อต่อรอง
จักสิไปต่อรองกันเรื่องหยังเนาะ โอ้ ก็งงนำสูบัดนี้ แต่ละคนก็บ่เว้าความจริง จักสิไปเชื่อไผกันแน่ พี่น้องเอ้ย เออ ยอมอีกละ อันนี้ก็ได้ <laughs> อู้ จักสิไปเชื่อไผ จักสิไปฟังไผ แต่ละมื้อเอาแต่สิเว้าไป <laughs> โอ้ย ยอม ยอม ยอม
แต่ละคนก็หัว
จัก
กว่าเฮาสเปโต
ก็เฮาสเปโต หัวก็แต่ละหมักแต่ละอีก็ได้เป็นพ่อดาม <laughs> โอ้ย นะ สังคมเขาก็จักสิว่าจั่งใดล่ะครับ พี่น้อง FC พ่อไผพ่อมันนะ นะครับ เขาฟังก็ เขาฟังไปแต่ละมื้อละเว็นนี่ก็ โอ้ย จักสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปเรื่อยๆ นะครับ มาหนึ่งปรุดพุ่นหนึ่งปรุดพี่แล้ว ไปทางนั้นไปทางนี้แล้วบัดนี้
แต่ละคนก็เชื่อบ่ได้เลยเนาะ
ฮะ
มันเชื่อ แต่ละคนก็เชื่อบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้เลยล่ะ
จังหวะเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง มันจะยุ่งยาก มันจะยาว
โอ้ย บ่ยากปานนี้เด้อ ครับพี่น้องเอฟซี จะเว้าคำใดคำนั้นน่ะนะ จะเว้าความใดความนั้น บ่ได้ยาวปานนี้ บ่ได้ยืดปานนี้
เว้าตามมันเซิง เว้าตามความจริง เว้าตามตรงอะ มันสิบ่เป็นแบบนี้
บ่เป็นแบบนี้ดอก
ไม่ยากปานนี้ดอก
มันสิบ่ปานนี้นะ
เรื่องก็บ่ยาวพร้อม
มันบ่ยาวพร้อมล่ะ นะ
อันนี้เรื่องยังพิสูจน์บ่ได้ เพิ่นว่าแล้วว่า ตุ๊กตามันไปเองบ่ได้ ตุ๊กตามันเป็นแน่นอน บ่ไปเองบ่ได้ เป็นจังได๋ล่ะ <coughs> บัดนี้ต้องมีคนเอาไปเด้อบาดนี้
อ้าว <laughs> ไปเองบ่ได้ จังได๋ก็ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
เออ มันบ่มีเซเว่น
มันไผก็ว่าไปบ่ได้
เฮือนมันบ่ได้หัน มันบ่มีเซเว่นอยู่หั่น
บ่มีร้านค้า บ่มีเซเว่นอยู่ทางเทิงนั่น มันสิไปเฮ็ดหยัง
อ้าว บาดนี้ครับพี่น้อง โอ้ หนักเข้าไปอีกบาดนี้
<laughs> บัดนี้น่ะ อัน เฮาคนในชาวบ้านเนาะ คนนั่นในพื้นที่ เขาบอกว่าไปได้อยู่ได้ แม้กระทั่งผ่านเนาะ
อ้าว ก็ไปได้เนาะ เขามาส่งหลาสามเทื่อแล้วนะครับเนาะ
มีแต่คนในครอบครัว เอ้า แต่ว่าไปบ่ได้
อันกะทนวยก็คือบ่เอาคนที่มาส่งน่ะขึ้นไปเป็นพยานซะนะ เอา อันว่ามันเคยไปก็จะพูดยังไงจะทำให้ศาลเชื่อ ทำไมไม่เอาขึ้นไป คนที่เขามาตุ๊กตามาส่งถึงสามครั้งนั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะ ศาลก็จะเป็นไปได้ มันก็จะมีความน่าจะเป็น
คือ
มันเคยไป เข้าใจบ่
คือบ่มาสืบมาเสาะเรื่องนี้ เอ้า คือบ่มาลงพื้นที่หาอัน
เพราะอะไรครับ
พยานน่ะแม่
เพราะคุณไม่ได้ลงพื้นที่ไง ไม่ได้มาสืบมาเสาะ บัดเอ้า นั่งอยู่โต๊ะ ผมก็สิเห็นติพื้นที่แท้จริงมันเป็นยังไง ขนาดทนายสุดหล่อยังลงเลย เข้าใจไหม มันเป็นจังซั่นไหน <laughs> แม่นบ่ เว้าถืกอยู่บ่
ตุ๊กตามันเคยไปจังซี่มาสามเทื่อแล้วเด้
ไปสามเทื่อก็เอาขึ้น เขาขึ้นไปเป็นพยานล่ะแม่นบ่ เอามันเคยไป เอ้า ทำให้ยังไงจะทำให้ศาลเชื่อว่า เออ ตุ๊กตาเคยไป เอ้า มันก็สิหนักขึ้นไปอีกละว่าบัดนี้ เออ มันเป็นน้ำหนักมากขึ้นเด้บัดนี้ นะครับ เออ โอ้